เขื่อนภูมิพล อยู่ที่อำเภอสามเงา จังหวัดตาก เป็นเขื่อนคอนกรีตรูปโค้งขนาดใหญ่ที่สูงที่สุดในประเทศไทยและเอเชียอาคเนย์ ซึ่งจัดอยู่ในอันดับ 8 ของโลก สร้างขึ้นเพื่อใช้ในการผลิตพลังงานไฟฟ้า และด้านชลประทาน รอบบริเวณเขื่อนภูมิพลเป็นแหล่งพักผ่อนและแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำจืด เขื่อนภูมิพลเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวมากที่สุดคือ การล่องแพ
เขื่อนภูมิพล ภูมิพลนามนี้ที่จงรัก แจ้งประจักษ์พ่อหลวงปวงชนได้ พระราชทานพระนามพระองค์ไว้ ราชรักใช้เป็นชื่อเขื่อนเมืองเรา กักเก็บน้ำให้ไทยใช้ผลิต ไฟฟ้าคิดประกอบรอบหุบเขา เป็นแหล่งให้พลังงานใหญ่ไม่เบา บ้านสามเงาเมืองตากมากค่ามี